บายบายยายก่อนเร็วบายบาย ไป ไปเดินไปเดินไป ไปเดินไปสิลูก ไหนเมื่อกี้หนูทำหน้าไง หนูทำหน้าไง ไป ไปเร็ว เอาหมีไว้นี่แหละ เอาหมีไว้นี่ บายก่อน บาย บาย